สวัสดีจ้า
ครับบอยศิริชัยครับผม ผู้ใดนี่
ยายสวยปัญหาจ้า
ยายสวยใจเกินร้อยครับเมื่อนี้ผมมาแวะบ้านครับ แต่ว่าทีมงานวงหมอลำใจเกินร้อยเต็มวงเฮากำลังเดินทางไปกรุงเทพนะครับ วันนี้ว่างหนึ่งวันสำหรับการเดินทางนะครับ แต่ว่าผมบอยศิริชัยมีงานอยู่ ตลาดต้นตาลนะครับคอนเสิร์ต AB วันนี้ที่ตลาดต้นตาลนะครับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นสิไปขอนแก่นนี่นี่
สิไปขอนแก่นทั้งกันสิ
แม่นเอาแม่แตนไปนำ
คือว่าสิไปกรุงเทพกรุงไทย
กะไปขอนแก่นมือแรงเล่นอยู่ขอนแก่นก่อนมืออื่นจังสิไปกรุงเทพ
เลยไปพุ่นเลยบ่มาบ้านอีกว่าเถอะ
แม่น เสี่ยวแม่แตนไปนำยายก็สิไปหาหมอมืออื่นแม่นบ่
แม่
เออพอดีผมเอาแม่รัดมาส่งแล้วก็สิมาหับแม่แตนไปน้ำกันครับ เอาแม่ไปงานขอนแก่นนำแล้วก็สิไปกรุงเทพต่อ นะครับยายอยู่กับแม่รัดเด้อ
กับแม่รัดกับบังนายเห็น
ครับ
นอนกลางคืน
อยู่กับแม่รัดครับผม คุณยายได้กินข้าวแซ่บบ่กินข้าวแซ่บบ่หั่น
จ้าแซ่บ แซ่บครับแซ่บครับพ่อ
กินข้าวหลายๆเด้อ
จ้า
เขาว่าอยู่บ่โดนดอกนอนสองมื้อสามมื้อก็ได้ออก
หาชั่วนอนไหน ขึ้นแต่
นอนอยู่น้ำหมอ
เอาวังหันนี่หังอยู่หลายมื้อตัว
นอนน้ำหมอเป็นหยังดอก
นะครับยายสิไปโรงพยาบาลครับ อันนี้ผมบอยมาหับแม่ครับ แม่แต่งตัวไปขอนแก่นคือสิ่งแท้
ดีค่ะ ไปวันจันทร์ก็ต้องแต่งตัวสวยตัว
คือสีฉูดฉาดแต่ว่า นะครับผมโอ้เวลาแบบ คือช่วงนี้ผมบอกเลยว่าแบบตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตจริง ๆ นะครับบางเทื่อแบบสมองจักสิเอาเอียงก่อนไหมครับพี่น้อง นะครับมื้อคืนนี้ก็ล่ำอยู่อำเภอสุวรรณภูมิ101ผมก็อยู่จนแจ้งทั้งๆที่มีธุระเช้าเมื่อเช้าผมก็มา เฮ็ดธุระเกี่ยวกับที่ดิน
เฮ็ดธุระก็แล้วล่ะก็บัดนี้ว่าสิพาแม่ไปขอนแก่น
สิพาไปขอนแก่นนะครับ สิไปขอนแก่นก็มีธุระอยู่ขอนแก่นแล้วก็มื้อแลง มีคอนเสิร์ตแอนบอยนะครับคอนเสิร์ต AB นะฮะ เสี่ยว แม่ไปฝากไว้บ้านแอนอรดี ผมก็ไปเฮ็ดธุระแล้วยามมื้อแลงคอนเสิร์ตแล้วแม่ก็เดินทางไปก่อน ผมกับแอนก็สิบินตอนเช้านะครับ ผมกับแอนบินตอนเช้าเพราะว่ามีถ่ายรายการ คันเดินทางไปครับบ่ทัน ต้องนั่งเครื่องตอนเช้านะครับ ไปถ่ายรายการอยู่เวิร์กพอยต์นะฮะ ตอนเช้า แล้วก็ ตอนเย็นนะครับ ก็มีไลฟ์สดของฮอร์โวนะครับวอลเปเปอร์ เสริมดวงนะครับพรุ่งนี้มี2งาน3งานก็คือเป็นงานไลฟ์สด เป็นงานนั้นวงหมอลำใจเกินร้อยเต็มวง